สวัสดีครับ บ่อยครั้งการตัดสินใจก่อนล่วงหน้าเป็นเรื่องที่จำเป็น เช่น ก่อนจะซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยต้องตัดสินใจก่อนว่าจะบินไปที่ไหน ก่อนขับรถ จะพาครอบครัวไปเที่ยว แน่นอนครับต้องตัดสินใจก่อนว่าจะไปเที่ยวที่ใด แม้กระทั่งจะไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยโอ้หากเราตัดสินใจก่อนล่วงหน้าว่าต้องการจะซื้ออะไรเนี่ยมันจะช่วยประหยัดเวลาเราไปเยอะเลยทีเดียวจริงไหมครับ สำหรับผมเนี่ยเรื่องสำคัญอย่างเช่นการจะแต่งงานเนี่ยคือก่อนแต่งเนี่ยผมก็ได้ตัดสินใจไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วว่าคุณสมบัติของสตรีที่จะมาเป็นภรรยาและเป็นแม่ของลูกผมเนี่ยจะเป็นยังไง หนังสือเล่มหนึ่งที่ผมชอบมากเขียนโดยสตีเวนโควีเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่อง7อุปนิสัยที่ทรงประสิทธิผล แล้วก็เขาได้พูดถึง7อุปนิสัยที่สำคัญหนึ่งในอุปนิสัยที่สำคัญของคนที่ประสบความสำเร็จก็คืออะไรคือการเริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจ เขาแนะนำว่าเราควรจะตัดสินใจตั้งแต่แรกโดยตอบตัวเองว่าอะไรคือเป้าหมายสูงสุดของชีวิตเรา แล้วถ้าวันหนึ่งเราเสียชีวิตไปแล้วก็ในพิธีไว้อาลัยเนี่ย เราอยากให้ คนในคริสตจักรหรือคนอื่นๆเนี่ยพูดถึงเราว่ายังไงในฐานะที่เราเป็นเช่นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีภรรยาหรือเป็นหัวหน้าเซลล์เป็นพี่เลี้ยงเป็นครูบาอาจารย์เป็นนายหรือเป็นผู้นำหรือเป็นสมาชิกหรือเป็นลูกของพระเจ้าพูดง่ายๆเราต้องถามตัวเองว่าอยากให้คนเขาพูดถึงเราว่าเป็นยังไงเราเป็นพ่อแม่แบบไหนเราเป็นลูกแบบไหนเราเป็นสามีหรือภรรยาแบบไหนเราเป็นหัวหน้าเซลล์แบบใดเราเป็นคริสเตียนแบบไหน ดังนั้นเป็นการดีในฐานะที่หลายคนเนี่ยเป็นลูกของพระเจ้าที่เราควรจะตัดสินใจตั้งแต่แรกว่าวันนี้เราจะเป็นคริสเตียนแบบไหน พี่น้องครับลองนึกภาพตัวเอง คุณต้องการจะเป็นคริสเตียนแบบไหนตัดสินใจตั้งแต่ตอนนี้เลย และเมื่อศึกษาชีวิตของอาจารย์เปาโลเนี่ยทำให้เห็นว่าตั้งแต่แรกมีอยู่4อย่างที่เราควรตัดสินใจไว้ก่อนล่วงหน้าเลย นะและผมเองก็อยากจะหนุนใจให้พี่น้องตัดสินใจตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยคือภาพที่คุณเห็นตัวเองว่าคนอื่นเวลาพูดถึงเราเขาจะเห็นว่าเราเป็นแบบนี้เราเป็นคริสเตียนแบบนี้แล้วคุณเห็นตัวเองชัดเจนว่าฉันต้องการจะเป็นลูกของพระเจ้าและเป็นคริสเตียนแบบนี้ตัดสินใจไว้ก่อนล่วงหน้าเลย4อย่างด้วยกันประการแรกนะครับพี่น้องตัดสินใจเลยดีไหมครับ บอกตัวเองว่า ฉันจะรักและรับใช้พระเจ้า นี่แหละครับพี่น้องคุณควรจะตัดสินใจตั้งแต่แรกเลยฉันจะเป็นคริสเตียนแบบไหนฉันจะเป็นคริสเตียนที่รักและรับใช้พระเจ้าพูดพร้อมกันดีไหมครับพี่น้อง1 2 3ฉันจะรักและรับใช้พระเจ้า จากพระธรรมกิจการบทที่ 20 ข้อ 18 19 กล่าวว่าครั้นมาแล้วเปาโลจึงกล่าวว่าท่านทั้งหลายย่อมทราบอยู่เองว่าข้าพเจ้าได้ประพฤติต่อท่านอย่างไรทุกเวลาตั้งแต่วันแรกเข้ามาในแคว้นเอเชียข้าพเจ้าได้ปรนนิบัติพระเจ้า สังเกตไหมครับว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยเขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่ตั้งแต่แรกว่าความสัมพันธ์ของเขากับพระเจ้าจะเป็นอย่างไร เขาบอกตัวเองว่ายังไงเขาบอกตัวเองว่าฉันจะรักพระเจ้าเสมอ เราพูดพร้อมกันและพูดกับตัวเองด้วยดีไหมครับว่าฉันจะรักพระเจ้าเสมอ1 2 3ฉันจะรักพระเจ้าเสมอ เปาโลใช้คำว่าทุกเวลา หมายความว่ายังไงไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรจะดีหรือร้ายไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเวลาใดเขาบอกตัวเองว่าเขาจะรักพระเจ้าเสมอเพราะอะไรเพราะพระเจ้าได้เคยพลิกชีวิตของเขาเปลี่ยนชีวิตของเขาจากหน้ามือไปหลังมือจากคนที่ใจร้าย คนที่เคยหลงผิดคนที่ทำร้ายและทำลายคนอื่นพระเจ้าเปลี่ยนเขาเป็นคนใหม่อย่างสิ้นเชิงประทานจิตใจใหม่ให้กับเขาชีวิตของเขาเองต่างจากเดิมไม่เหมือนเดิมเลยเพราะอะไรเพราะความรักของพระเจ้าผ่านทางไม้กางเขนมาเปลี่ยนใจของเขาดังนั้นเขาจึงตั้งใจไงตั้งแต่แรกว่า ชีวิตของเขาเขาขออยู่เพื่อจะรักพระเจ้าเสมอเหมือนที่พระเยซูได้ตรัสไว้ไม่มีผิดเลยพระเยซูตรัสว่ายังไงจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านอย่างสุดใจสุดจิตและสุดความคิดของท่าน พี่น้องครับเราก็เช่นกันเราก็ควรจะตัดสินใจตั้งแต่แรกด้วยเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับว่า ฉันจะรักพระเจ้าเสมอเอเมนไหมครับพี่น้องและคนที่รักพระเจ้าเป็นยังไงเขาจะติดสนิทกับพระเจ้าเขาอยากจะเชื่อฟังพระเจ้าเขาจะฟังเสียงของพระเจ้าเขาอยากจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าดังนั้นคุณควรจะทำยังไงในเชิงปฏิบัติลองบอกตัวเองแบบนี้ถ้าเกิดคุณเองต้องการจะรักพระเจ้าบอกตัวเองว่าอย่างนี้ ฉันจะเฝ้าเดี่ยวทุกวันพูดพร้อมกัน1 2 3ฉันจะเฝ้าเดี่ยวทุกวัน เฝ้าเดี่ยวหมายความถึงอะไรหมายความถึงคุณมีเวลาส่วนตัวในการที่จะสนทนากับพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์ฟังเสียงของพระเจ้าและอธิษฐานต่อพระเจ้านมัสการพระเจ้าส่วนตัวพูดง่ายๆคุณบอกว่าฉันจะ มีเวลาหาเวลาที่จะใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าดังนั้นให้เราพูดพร้อมกันฉันจะเฝ้าเดี่ยวทุกวัน1 2 3ฉันจะเฝ้าเดี่ยวทุกวันและคนที่รักพระเจ้า อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆคือเขาต้องบอกเลยว่าฉันจะไม่ทิ้งพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องพูดพร้อมกันดีไหมครับ1 2 3ฉันจะไม่ทิ้งพระเจ้า1 2 3ฉันจะไม่ทิ้งพระเจ้าดังนั้นคนที่รักพระเจ้าก็จะเฝ้าเดี่ยวเป็นประจำคนที่รักพระเจ้าเขาจะไม่ทิ้งพระเจ้าและนอกจากนั้นอาจารย์เปาโลยังบอกชัดเจนว่าเขาจะรับใช้พระเจ้าเสมอ บางคนนะครับพี่น้องไม่รับใช้พระเจ้าตั้งแต่แรกมันก็เลยทำให้ช้าเกินไปบางคนหมดโอกาสที่จะรับใช้มีศิษยาภิบาลคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่อายุย่างเข้า60และเขาก็นะอยู่มาตั้งนานเขาไม่ได้รับใช้และพอย่างเข้า60เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยอาจารย์จากนี้เป็นต้นไปนะเขาจะเริ่มรับใช้ แต่พอไปตรวจสุขภาพ เจออะไรทราบไหมครับปรากฏว่า พบว่าเป็นมะเร็งขั้นที่3โอ้โหเขาใจหายหมดแรงจะรับใช้ไปเลยพี่น้องครับวันนี้พี่น้องครับจงรับใช้ตั้งแต่แรกนะครับพี่น้องก่อนที่อะไรต่ออะไรมันจะเกิดขึ้น อาจารย์เปาโลกล่าวว่าอย่างนี้ข้าพเจ้าได้ปรนนิบัติพระเจ้า คำว่าปรนนิบัติเนี่ยคือยินดีรับใช้และเชื่อฟังด้วยความเต็มใจไม่ว่านายจะบอกให้ทำอะไรความปรารถนาของเขาคือต้องการทำให้นายพอใจ ไม่ใช่ตัวเองพอใจเหมือนที่พระเยซูตอนอยู่ในสวนเกสเสมเนเนี่ยพระองค์อธิษฐานว่ายังไงอย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์เห็นนะครับและเวลาเปาโลเนี่ยรับใช้เขารับใช้ยังไงแล้วเราควรจะมีท่าทีแบบอาจารย์เปาโลด้วยเหมือนกัน นะฮะเวลาเรารับใช้พระเจ้าอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าได้ปรนนิบัติพระเจ้าด้วยความถ่อมใจ ด้วยน้ำตาไหล และด้วยถูกการทดลองซึ่งมาถึงข้าพเจ้าเพราะพวกยิวคิดร้ายต่อข้าพเจ้า นะดังนั้นเวลาอาจารย์เปาโลรับใช้เขารับใช้ด้วยท่าทีที่ดีมากๆแล้วผมเองอยากให้เราเองเวลารับใช้พระเจ้าให้เราเองสวมท่าทีทัศนคติเดียวกันกับเปาโลคือรับใช้ด้วยความถ่อมใจ ไม่ยกตัวเองไม่พยายามจะให้ตัวเองดูเหมือนกับโด่งดังเอาหน้าเอาตาแบบนั้น มีพี่น้องคู่หนึ่งนะครับนะเขาโตมาในฟาร์มด้วยกันแต่ว่าคนหนึ่งเนี่ยไปเรียนต่อที่วิทยาลัยจบปริญญาตรีทางด้านกฎหมายและได้เป็นหุ้นส่วนใหญ่ในบริษัทกฎหมายชื่อดังแห่งหนึ่งในเมืองหลวง แล้วก็ส่วนรุ่นคนน้องเนี่ยก็อยู่ที่ฟาร์มอยู่กับครอบครัวแล้ววันหนึ่งเนี่ยคนพี่ก็เนี่ยเป็นทนายเนี่ยก็กลับมาเยี่ยมบ้านมาเยี่ยมน้องที่ฟาร์มก็เลยถามน้องบอกว่าทำไมไม่ออกไปสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองล่ะ นะจะได้เป็นที่เชิดหน้าชูตาของครอบครัวและเป็นที่นะเหมือนกับมีหน้ามีตาสำหรับตัวเองด้วยน้องก็เลยชี้นิ้วไปที่ท้องทุ่งแล้วบอกว่าพี่เห็นทุ่งข้าวสาลีตรงนั้นไหม นะพี่ก็บอกเห็นอยู่นะพี่ดูดีๆเห็นไหมไอ้อันที่หัวหรือรวงของมันว่างเปล่าเท่านั้นนะที่มันยกขึ้นแต่อันที่มีข้าวเต็มรวงเนี่ยมันจะก้มต่ำลงเสมอ <laughs> พี่น้องพูดง่ายๆคือกิ่งที่ออกผลมากที่สุดเนี่ย มักจะโค้งต่ำสุดถึงพื้นพูดง่ายๆเวลาเราคิดจะรับใช้พระเจ้าเราไม่พยายามจะยกตัวเองขึ้นเราขอพระเยซูได้รับการยกย่องส่วนเรานะครับพี่น้องเป็นยังไงก็ไม่สำคัญเท่ากับพระเยซูได้รับการยกย่องเมื่อเราถ่อมตัวลงพระเยซูจะเป็นคนยกเราขึ้นเองและเวลาเรารับใช้เราต้องรับใช้พระเจ้าด้วยความจริงใจ พี่น้องครับไม่ใช่แบบด้วยเสแสร้งแกล้งทำหรือด้วยความรู้สึกอยากจะเอาหน้าหรือเป็นคนที่ เหมือนกับว่ามีเหมือนกับบางอย่างแอบแฝงอยู่ในใจไม่เรารับใช้ด้วยความจริงใจอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าปรนนิบัติพระเจ้าด้วยน้ำตาไหลโอ้เขาจริงใจต่อคนรักคนห่วงใยคนจริงๆแล้วก็อธิษฐานเพื่อนะแล้วก็รับใช้ด้วยน้ำตาไหลเลยแล้วร้องไห้อธิษฐานเพื่อคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าให้รอดอธิษฐานเพื่อคริสเตียนที่ไม่เติบโตเป็นคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนังให้เขาเองเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณมากขึ้นเติบโตขึ้นอธิษฐานเพื่อคนที่รับใช้พระเจ้าที่หลงทางห่างจากทางของพระเจ้าหรือหลงผิดไปให้กลับมาในทางที่ถูกโอ้รับใช้ด้วยความจริงใจและไม่เพียงเท่านั้นอาจารย์เปาโลยังรับใช้ด้วยเต็มใจเผชิญความยากลำบาก เขาบอกว่างี้ข้าพเจ้าได้ปรนนิบัติพระเจ้าด้วยถูกการทดลองซึ่งมาถึงข้าพเจ้าเพราะพวกยิวคิดร้ายต่อข้าพเจ้าแล้วก็ยังบอกต่อไปอีกว่าแบบนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพยานแก่ข้าพเจ้าในทุกบ้านทุกเมืองว่าเครื่องจำจองและความยากลำบากคอยท่าข้าพเจ้าอยู่โอ้พี่น้องสังเกตว่าอาจารย์เปาโลไม่ใช่มองหาแต่พระพรมองหาแต่นะความสุขสบายส่วนตัวเข้าสู่ชีวิตเปล่าเลยเขานะรู้ตัวดีว่าการเดินกับพระเจ้าการรับใช้พระเจ้าบางทีมันอาจต้องเจอกับความยากลำบากแต่ว่าอาจารย์เปาโลบอกว่าไม่ว่าเขาเองจะเจอความยากลำบากเพียงใด เขาขอรับใช้พระเจ้าด้วยความซื่อสัตย์ตลอดไปแบบไม่เลิกลา แม่พี่น้องครับ พวกเราก็เหมือนกันจงตั้งใจตั้งแต่แรกว่าไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใดฉันก็จะเชื่อฉันก็จะติดตามฉันก็จะรับใช้พระเจ้าตลอดไปเอเมนไหมครับพี่น้องฮาเลลูยาพูดพร้อมกันดีไหม1 2 3ฉันจะรับใช้พระเจ้าโอเคนะครับพี่น้อง1 2 3ฉันจะรับใช้พระเจ้า เอเมนพี่น้องครับดังนั้นตั้งแต่แรก4อย่างที่เราควรตัดสินใจก่อนล่วงหน้าอย่างแรกคือพูดกับตัวเองว่าฉันจะรักและรับใช้พระเจ้าและประการที่2บอกกับตัวเองว่าตัดสินใจตั้งแต่แรกเลยฉันจะรักคริสตจักรเห็นไหมครับพี่น้องพูดพร้อมกันฉันจะรักคริสตจักร1 2 3ฉันจะรักคริสตจักรพี่น้องครับตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ช่วงแรกๆของการติดตามพระเจ้าบอกตัวเองว่าฉันจะรักคริสตจักรโดยทำยังไง2อย่างคือ1โดยยินดีรับการสร้างพี่น้องเราต้องรู้ตัวว่าเราเป็นคริสเตียนคริสเตียนเป็นเหมือนกับอวัยวะในพระกายของพระเยซู นะซึ่งก็คือคริสตจักรดังนั้นถ้าเราเข้มแข็งคริสตจักรก็เข้มแข็ง และเราจะเข้มแข็งได้ก็ต่อเมื่อเรา พร้อมที่จะรับการสร้าง อาจารย์เปาโลบอกว่าและสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งเป็นคุณประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายข้าพเจ้ามิได้ปิดซ่อนไว้แต่ได้ชี้แจงให้ท่านเห็นกับได้สั่งสอนท่านสังเกตไหมล่ะอาจารย์เปาโลบอกอีกว่าตัวท่านเองบอกว่างี้เพราะว่าข้าพเจ้าไม่ได้ย่อท้อในการกล่าวเรื่องพระดำริของพระเจ้าทั้งสิ้นให้ท่านทั้งหลายฟังเห็นไหมประเด็นก็คือว่าในขณะที่ศิษยาภิบาลหรือผู้นำของโบสถ์เราเนี่ยโอ้โหตั้งใจเหลือเกินขยันนะที่จะเทศนาที่จะสั่งสอนถ่ายทอดความจริงนะสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเนี่ยโอ้โหแบบเต็มที่เลย นะเราเตรียมวิดีโอเราเตรียมคำสอนเราเตรียมทุกอย่างอย่างเต็มที่อย่างดีที่สุดเพื่ออะไรเพื่อจะให้ประโยชน์แก่พี่น้องแต่ในมุมกลับกันพี่น้องก็ต้องทำไมครับพี่น้องเปิดใจยินดีรับการสร้าง ยินดีให้ความร่วมมือด้วยอ่ะด้วยการยังไงด้วยการเข้ากระบวนการลงทะเบียนนะเข้าชั้นเรียนต่างๆที่โบสถ์ได้เตรียมไว้นะครับนะเพื่อเราเองจะทำไมเราจะเติบโตและเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างโบสถ์เราก็มีชั้นเรียนตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณมาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆหรือพี่น้องอาจจะย้ายมาจากโบสถ์อื่นหรือเป็นคริสเตียนแล้วยังไม่เคยได้รับการเรียนการสร้างอะไรเลย step แรกที่พี่น้องทำคือลงทะเบียนเรียนเข้าในชั้นเรียนแห่งชีวิตหรือ Life Class นะในชั้นเรียน Life Class ที่ดีมากๆจะทำให้พี่น้องเนี่ยเข้าใจไม้กางเขนเข้าใจว่าเราเองมาเชื่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าเปลี่ยนเราได้ยังไงมีอะไรเกิดขึ้นกับเราแล้วเราควรเองจะปฏิบัติตัวอย่างไรในเบื้องต้นเพื่อเราเองจะเป็นคริสเตียนที่เข้มแข็งขึ้นและในกระบวนการยังมีค่ายหนึ่งที่เราเรียกว่าค่ายสัมผัสพระเจ้าโอ้ที่เป็นค่ายที่ดีมากๆที่คุณเองจะสัมผัสกับฤทธิ์เดชแห่งไม้กางเขนคุณรับการเติมเต็มในหัวใจรับการปลดปล่อยแต่สิ่งที่แต่ก่อนเราเลิกหลุดไม่ได้ นะและคุณจะรับการเติมเต็มด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้สัมผัสความรักของพระเจ้าได้รับการปูพื้นฐานนะว่าทำยังไงเราจะเป็นคริสเตียนที่เข้มแข็งในค่ายสำหรับพระเจ้า และหลังจากออกมาจากค่ายแล้วเราก็รับบัพติศมาในน้ำเนี่ยเรากำลังจะมีการรับบัพติศมาในน้ำถ้าเกิดคุณยังไม่ได้รับบัพติศมาในน้ำอย่าพลาดเด็ดขาดครั้งนี้ที่จะมาถึงเนี่ยบอกตัวเองเลยฉันต้องการจะรับบัพติศมาในน้ำเอเมนไหมครับพี่น้องและหลังจากที่คุณเองผ่านชั้นเรียนแห่งชีวิตแล้วคุณก็ก้าวไปสู่อีกเราเรียกว่าขั้นต่อไปหรือ next step นะนี่ก็จะช่วยพี่น้องเนี่ยที่จะช่วยพี่น้องเนี่ยรู้ว่าตัวเองมีของประทานอะไรพระเจ้าใส่ของดีอะไรมาในตัวเราบ้างและเราจะเอามาใช้เพื่อสร้างความแตกต่างในคริสตจักรและในสังคมได้ยังไงบ้างมันสุดยอดมากๆเลยนะครับพี่น้องและนอกจากนั้นหลังจากผ่านกระบวนการนั้นไปแล้วคุณก็มาลงทะเบียนอีกอันนึงคือเนี่ยในหลักสูตรค้นพบลิขิตชีวิตเราจะได้ค้นพบตัวเองว่าพระเจ้าสร้างเรามาให้เราเองเนี่ยเข้าส่วนในอาณาจักรของพระเจ้าได้แบบไหนอย่างไรบ้างโอ้โหพี่น้องครับดังนั้นในเชิงปฏิบัติลองบอกตัวเองแบบง่ายๆนะถ้าเกิดคุณเองเป็นคริสเตียนใหม่พูดกับตัวเองว่ายังไง ฉันจะ รับบัพติศมาในน้ำพูดพร้อมกัน1 2 3ฉันจะรับบัพติศมาในน้ำเอเมนไหมครับพี่น้องแล้วบอกตัวเองอีกครั้งหนึ่งอย่างที่สองคือฉันจะเข้ากระบวนการ1 2 3ฉันจะเข้ากระบวนการ เอเมนพี่น้องครับดังนั้นเรารักคริสตจักรโดยยินดีรับการสร้างและเรารักคริสตจักรอีกอย่างหนึ่งคือโดยยินดีร่วมประชุมต่างๆของคริสตจักรเห็นไหมเราควรจะมีหัวใจเหมือนกับว่าชอบอะ อยากจะมาเจอกันอยากจะมาพบกันเพื่อเราจะนะเสริมสร้างซึ่งกันและกันผ่านทางอะไรบ้างผ่านทางการประชุมวันอาทิตย์มานมัสการที่โบสถ์และผ่านทางการประชุมในกลุ่มเซลล์ตามบ้านเห็นไหมครับพี่น้องอาจารย์เปาโลเลยบอกว่าไงนะสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ได้ปิดซ่อนไว้แต่ได้ชี้แจงให้ท่านนะแล้วก็กลับได้สั่งสอนท่านในอะไรในที่ประชุมและตามบ้านเรือนดังนั้นผมเองก็เลยอยากจะหนุนใจว่าเราควรจะรักคริสตจักรของเรานะเราอยากจะมาโบสถ์ของเราเราอยากจะเข้ากลุ่มเซลล์ของโบสถ์เราเราอยากจะรู้จักกับพี่น้องของเราเอเมนไหมครับพี่น้องนะให้เรามาพูดพร้อมกันดีไหมนะฉันจะมาโบสถ์ มาเซลเป็นประจำ1 2 3ฉันจะมาโบสถ์มาเซลเป็นประจำสุดยอดดังนั้น ตั้งแต่วันแรกอย่าลืม4อย่างที่เราควรตัดสินใจก่อนล่วงหน้าอย่างแรกคือบอกตัวเองว่าฉันจะรักและรับใช้พระเจ้าอย่างที่สองบอกตัวเองว่าฉันจะรักคริสตจักรและอย่างที่สามบอกตัวเองว่าฉันจะรักคนหลงหายพี่น้องครับตั้งแต่แรกให้เราทูลพระเจ้าเลยบอกพระเจ้าโปรดช่วยลูกให้รักและนำคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าให้มาถึงความรอดและทำยังไงโดยการที่เราเองเป็นพยานและนำเขามาถึงความรอดง่ายๆโดยการอธิษฐานแคร์แชร์ชวนอธิษฐานเพื่อเขา แล้วก็สำแดงความห่วงใยเขา แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ของคุณแบ่งปันข่าวดีเรื่องของพระเยซูให้เขาฟังและชวนเขามาโบสถ์มาเซลชวนเขารับเชื่อเห็นไหมอาจารย์เปาโลบอกว่าทั้งเป็นพยานแก่พวกยิวและพวกกรีกถึงเรื่องการกลับใจใหม่เฉพาะพระเจ้าและความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าของเราเริ่มจากที่ไหนในการชวนคนมาหาพระเยซูเริ่มจากคนใกล้ตัวคนในครอบครัวของเราคนที่อยู่ที่บ้านเดียวกับเรา หรือเพื่อนบ้านของเราหรือคนในที่ทำงานในที่บริษัทหรือคนที่เราเองทำกิจกรรมด้วยกันเป็นครั้งคราวเช่นเล่นกีฬาด้วยกันงานทำงานอดิเรกด้วยกันหรือคนที่พระเจ้านำเราให้ไปรู้จักโดยที่เราเองไม่ได้นัดหมายก่อนล่วงหน้าพี่น้องครับอย่าลืมข่าวประเสริฐเป็นฤทธิ์เดชสามารถช่วยคนที่เชื่อนะได้รับความรอดเราจึงไม่อายในข่าวประเสริฐไงโอ้พี่น้องครับมีคุณลุงคนหนึ่งชื่อคุณลุงการุณ อดีตเขาครั้งหนึ่งเคยคิดอยากจะฆ่าน้องเพื่อฮุบเอาสมบัติโอ้โหคิดดูเด็กพี่น้องกันกะจะเล่นกันหนักขนาดนั้นเลยแต่พี่น้องทราบไหมหลังจากเขาได้มาฟังเรื่องราวของพระเยซู ว่าพระเยซูรักและก็ห่วงใยเขาขนาดไหนและพระเยซูตายเพื่อความบาปของเขาเขากลับใจใหม่ปรากฏว่าเขาพลิกความคิดเลยนะครับแทนที่จะฆ่าน้องเขากลับรักน้องและนำน้องมารู้จักกับพระเจ้า วันนี้พี่น้องครับเราต้องบอกตัวเองว่ายังไงนะบอกตัวเองอย่างนี้ครับพี่น้องฉันจะนำคนมาถึงความรอดพูดพร้อมกันดีไหม1 2 3ฉันจะนำคนมาถึงความรอดและพูดกับตัวเองว่าอาทิตย์หน้าฉันจะชวนบางคนมาโบสถ์พูดพร้อมกันดีไหมครับพี่น้อง1 2 3อาทิตย์หน้าฉันจะชวนบางคนมาโบสถ์และ สิ่งที่4ที่เราควรจะตัดสินใจไว้ล่วงหน้าเลยคืออะไรครับพี่น้องอย่างที่4คือฉันจะรักตัวเองอย่างเหมาะสมอาจารย์เปาโลบอกว่าแต่ข้าพเจ้าไม่ได้ถือว่าชีวิตของข้าพเจ้าเป็นสิ่งมีค่าและประเสริฐสำหรับตัวข้าพเจ้าแต่ในชีวิตของข้าพเจ้าขอทำหน้าที่ให้สำเร็จก็แล้วกันและทำการปรนนิบัติที่ได้รับมอบหมายจากพระเยซูเจ้าคือที่จะเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐซึ่งสำแดงพระคุณของพระเจ้านั้นพี่น้องครับให้คุณเองรักตัวเองอย่างเหมาะสมรักตัวเองอย่างเหมาะสมรักยังไงบอกตัวเองว่าอย่างนี้ ฉันจะอยู่เพื่อพระคริสต์ไม่ใช่อยู่เพื่อตนเอง เปาโลเนี่ยไม่ได้ถือว่าชีวิตของตัวเองมีค่าและประเสริฐสำหรับตัวชีวิตเขาไม่ได้อยู่เพื่อตัวเอง อยู่เพื่อจะใช้ตามใจเขาไม่ได้อยู่เพื่อความสำเริงสำราญหรือความสะดวกสบายแบบโลก เขาไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองแต่เขาอยู่เพื่อพระเยซูชีวิตเขามีค่า แต่ไม่ใช่เอาไว้ใช้เพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อทำตามใจตัวเองแต่เขาถือว่าเขาเป็นสมบัติที่มีค่าของพระเยซูพระองค์เป็นเจ้าของชีวิตของเขา เพราะเขาได้มอบชีวิตของเขาให้กับพระองค์ไปแล้วและพระองค์นะเขายินดีให้พระเยซูใช้ชีวิตของเขาเพื่อเป็นพรเพื่อแผ่นดินของพระเจ้า พี่น้องครับเมื่อเราคิดว่าเราชีวิตของเราเนี่ยไม่มีค่าหรือประเสริฐสำหรับตัวเราเนี่ยเราจะเต็มใจยอมมอบสิทธิ์ของเราสิทธิ์ที่จะมีสิทธิ์ที่จะได้สิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของสิทธิ์ในการแก้แค้นสิทธิ์ที่จะรับความสะดวกสบายเราพร้อมจะสละสิทธิ์แล้วเราจะพร้อมที่จะมอบสิทธิ์เหล่านี้ ให้กับพระเจ้าและเพื่อเราเองจะทำสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำดังนั้นบางครั้งจริงๆก็พี่น้องใช่บางครั้งเราเลิกงานเลิกการมาอ๋อแน่นอนเรามีสิทธิ์ที่เราจะกลับบ้านพักผ่อน นั่งดูทีวีแล้วก็เอกเนก สบายๆมันก็ไม่ผิดอะไรนะครับพี่น้องแต่ว่าเรากลับทำไมครับพี่น้อง เรากลับไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองไงเราอยู่เพื่อพระเยซูเราพร้อมสละสิทธินั้นแล้วทำไมบางคนจึงทำไมพี่น้องยอมขับรถไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยยอมไปนำ กลุ่มเซลล์ยอมไปติดตามบางคนที่มารู้จักกับพระเจ้าใหม่ๆยอมที่จะทำไมครับพี่น้องเหนื่อยที่จะไปปฏิบัติรับใช้คนอื่นๆเห็นไหมพี่น้องครับเนี่ยมันจะทำแบบนี้ได้ยังไงก็ต่อเมื่อตัวเองเนี่ยบอกตัวเองว่าฉันไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองฉันอยู่เพื่อพระเยซูและฉันอยู่เพื่อคนอื่นและที่สำคัญคืออาจารย์เปาโลบอกว่าเขาอยู่เพื่อทำหน้าที่ให้สำเร็จเห็นไหมเรามีงานที่พระเจ้ามอบหมายให้เราและเราต้องทำให้สำเร็จดังนั้นประเด็นคือไม่ใช่เราได้อะไรดังใจหรือเปล่าประเด็นคือเราทำในสิ่งที่พระเจ้าใช้ให้เราทำสำเร็จหรือเปล่าอาจารย์เปาโลเลยบอกว่ายังไงบอกว่าเนี่ยนะก็บอกว่าแต่ในชีวิตของข้าพเจ้าขอทำหน้าที่ให้สำเร็จก็แล้วกันและทำการปฏิบัติที่ได้รับมอบหมายจากพระเยซูเจ้าคือที่จะเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐซึ่งสำแดงพระคุณของ พระเจ้านั้นพี่น้องครับอาจารย์เปาโลเนี่ยรู้ตัวว่าเขาเองเนี่ยนะเขากำลังล่ำลานะคนที่เป็นผู้นำของคริสตจักรที่มาจากเมืองเอเฟซัสตอนนี้เขากำลังอยู่ที่เมืองมิเลตัสและกำลังจะเดินทางไปเยรูซาเล็มและเขารู้ตัวดีว่าเมื่อไปถึงเยรูซาเล็มเนี่ยเขาจะโดนจับ แต่เขาก็ไป ทำไมเขาถึงไป เพราะเขาไม่ใช่เป็นห่วงตัวเอง เขาไม่ได้ เห็นว่าเขาจะสะดวกสบายแล้วก็มีชีวิตที่ดีดังที่คนอื่นเขาอยากจะเป็นกันหรือเปล่าไม่เขาคิดอย่างเดียวคือเขาขอทำหน้าที่สำเร็จกันแล้วกัน เขาตั้งใจอยากจะไปประกาศ กับจักรพรรดิที่โรม และดูเหมือนแนวทางที่จะไปได้คือทำไมครับพี่น้องต้องไปในรูปแบบนี้นะฮะแล้วก็โดนจับแล้วก็ฎีกาไปเพื่อจะไปอยู่ต่อหน้าของจักรพรรดิโอ้โห พี่น้องครับนึกถึงภาพของใครถึงพระเยซูเนี่ย พระองค์ทรงทราบดีว่าถ้าพระองค์เข้าไปในเยรูซาเล็มเนี่ยจะโดนจับตรึงกางเขน โอ้โหถ้าเกิดเรารู้ตัวว่าเข้าไปแล้วเนี่ยต้องเจอขนาดนี้ไปไหมครับพี่น้องบางคนบอกไม่ไหวครับเพ่นก่อนแล้ว แต่พระเยซูทำไมพี่น้องครับพระองค์ยังไปอ่ะสาวกพยายามจะห้ามแต่พระเยซูตัดสินใจไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วว่าจะทำภารกิจให้สำเร็จในการไถ่ โดยการมาสิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อพวกเราเพราะพระองค์ทรงรักพวกเรามาก ดังนั้นพระเยซูไม่ได้เห็นแก่ความสุขสบายส่วนตัวแต่พระองค์ตั้งใจไว้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยคือขอทำหน้าที่ให้สำเร็จ คุณพ่อผมได้ไปรับใช้ที่อยุธยา โอ้โหนะฮะแล้วก็เมื่อท่านเสียชีวิตเนี่ยข้างนอกเนี่ยท่านไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้ผมเลย แต่ท่านรู้สึกว่าท่านได้เสร็จ งานที่พระเจ้ามอบหมายและงานชิ้นหนึ่งที่ท่านได้รับมอบหมายคือสร้างผมให้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าและผมเองก็ยังคงรับใช้พระเจ้าอยู่ตนวันนี้นะครับพี่น้องดังนั้นในวันนี้บอกตัวเองว่าฉันจะอยู่เพื่อพระคริสต์ 1 2 3ฉันจะอยู่เพื่อพระคริสต์และพูดอีกอย่างหนึ่งบอกตัวเองว่าฉันจะทำหน้าที่ให้สำเร็จ1 2 3ฉันจะทำหน้าที่ให้สำเร็จเอาละครับวันนี้พี่น้องครับดูเหมือนว่านะพี่น้องต้องเป็นคนตัดสินใจแล้วล่ะ หลังจากฟังไปแล้ว นะเราจะฟัง เยอะนิดนึงแต่ พี่น้องต้องเป็นคนตัดสินใจเองตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วันแรกบอกตัวเองว่าคุณจะเป็นคริสเตียนแบบไหน พี่น้องครับในพระคัมภีร์กำชับเราว่าเราควรจะตัดสินใจไว้ก่อนล่วงหน้า4อย่างด้วยกันบอกตัวเองตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่วันนี้เลยฉันจะรักและรับใช้พระเจ้าตลอดเวลา ฉันจะรักพระองค์เสมอจะรับใช้พระองค์เสมอด้วยท่าทีที่ถูกต้องด้วยความถ่อมใจด้วยความจริงใจแม้ลำบากก็เต็มใจ และคุณ จะรักพระเจ้าแบบไหนในเชิงปฏิบัติเช่นคุณรักพระเจ้าด้วยกันบอกตัวเองว่าฉันจะเฝ้าเดี่ยว ใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าเป็นประจำเพื่อจะรู้จักพระองค์และสนิทสนมกับพระองค์และฉันจะไม่ทิ้งพระเจ้าเด็ดขาด เอเมนไหมครับพี่น้องและคุณเต็มใจที่จะร่วมรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรของเรา และอย่างที่สองที่คุณต้องตัดสินใจ ไว้ก่อนล่วงหน้าเลยคืออะไรบอกตัวเองว่าฉันจะรักคริสตจักร บอกตัวเองว่าฉันพร้อมจะรับการสร้าง ถ้ายังไม่ได้รับบัพติศมาในน้ำฉันจะรับบัพติศมาในน้ำและพร้อมจะเข้ากระบวนการต่างๆของโบสถ์และคุณบอกตัวเองว่าฉันจะมาโบสถ์และมาเซลล์เป็นประจำ ไม่ขาดเอเมนไหมครับพี่น้องและตัดสินใจอีกอย่างหนึ่งคือบอกตัวเองว่าฉันจะรักคนหลงหาย อาเมนนะจะนำบางคนมาถึงความรอดอาทิตย์หน้าฉันจะชวนบางคนมาที่คริสตจักรเพื่อเขาเองจะได้รับโอกาสที่จะพบกับพระเยซู อาเมนไหมครับพี่น้องและสุดท้ายบอกตัวเองเลยตัดสินใจตั้งแต่ตอนนี้เลยฉันจะรักตัวเองอย่างเหมาะสม บอกตัวเองว่าฉันจะอยู่เพื่อพระเยซูและทำหน้าที่ให้สำเร็จก็แล้วกันโอ้พี่น้องครับถ้าเกิดคุณตัดสินใจแบบนี้ล่วงหน้ามันไม่ยากเลยที่เราจะใช้ชีวิตคุณมีกรอบในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้แม่นและก็ง่ายและคุณเองจะเดินบนถนนตรงไปสู่เส้นชัยแน่นอนวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราเองตัดสินใจสี่อย่างนี้ไว้ก่อนล่วงหน้าผมอยากจะอธิษฐานอวยพรพี่น้องเอเมนไหมครับพี่น้องและคุณเองนะพูดกับตัวเองว่าต้องการจะตัดสินใจมีใครบ้างวันนี้คุณต้องการตัดสินใจแบบนี้เอามือขวาแตะหน้าอกซ้ายคุณต้องตัดสินใจแบบนี้ล่วงหน้าเลยสี่อย่างนี้เอามือขวาแตะหน้าอกซ้ายแล้วผมจะอธิษฐานเผื่อ พระบิดาเจ้าข้าขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่เขามาร่วมประชุมในวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาให้เขาเองตัดสินใจก่อนล่วงหน้าเลยที่เขาเองจะ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าจะรักพระองค์จะรับใช้พระองค์ ที่เขาเองจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคริสตจักรเขาจะรักคริสตจักรรับการสร้างและมาประชุม ทั้งที่โบสถ์และทั้งกลุ่มเซลล์และเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนหลงหายเขาจะนำคนหลงหายเขาจะรักคนหลงหายและนำคนหลงหายให้มารู้จักกับพระเจ้าชวนเข้ามาโบสถ์ชวนเข้ามาเซลล์เพื่อเขาจะพบกับพระเยซูและเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองเขาจะรักตัวเองอย่างเหมาะสมเขาจะบอกตัวเองว่าเขาจะอยู่เพื่อพระเยซูและจะขอทำหน้าที่ให้สำเร็จกันแล้วกันโอ้พระเจ้าให้เราตัดสินใจแบบนี้แล้วขอพระพรของพระเจ้าเทมาสู่ชีวิตของเราทุกคนด้วยในพระนามพระเยซู อาเมน เอเมนไหมครับพี่น้องแล้วถ้าเกิดพี่น้องท่านใดที่คุณเองเนี่ยยังไม่เริ่มต้นแม้กระทั่งเปิดใจต้อนรับพระเยซูผมอยากจะหนุนใจคุณให้เปิดใจต้อนรับพระเยซูตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้เลยไม่ดีเลยครับพี่น้องพระเยซูรักคุณมากและตายบนกางเขนเพื่อคุณ ดังนั้นถ้าเกิดวันนี้คุณต้องการบอกพระเยซูพระองค์เจ้าค่ะลูกขอตัดสินใจก้าวแรกคือตัดสินใจให้พระเยซูมาเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย คุณจะรออะไรอยู่ น่าจะถือโอกาสนี้เริ่มต้นกับพระเยซูเลยดีไหมถ้าเกิดคุณต้องการต้อนรับพระเยซูเข้ามาในใจในวันนี้เอามือขวาแตะหน้าอกซ้ายแล้วพูดตามผมหลับตาแล้วพูดตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้าลูกขอเปิดใจต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิต ยกโทษบาปให้ลูกด้วยเปลี่ยนลูกด้วยอวยพรลูกด้วยนำลูกด้วย ขอฝากชีวิตไว้กับพระองค์ตลอดไปในพระนามพระเยซู อาเมน ถ้าเกิดพี่น้องอธิษฐานตามผมวันนี้ขอแสดงความยินดีเข้าสู่ครอบครัวของพระเจ้าและอย่าลืมตัดสินใจ4อย่างตั้งแต่ตอนแรกๆเลยเอเมนไหมครับพี่น้องเอาละหลังจากนี้ผมให้พี่น้องมีโอกาสได้พูดคุยกันด้วยคำถามที่เราเตรียมไว้และจากนั้นอย่าลืมอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพรครับสวัสดีครับ